เหมือนแฟนข่าวของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาเต็มเลยนะบอกว่างดเหล้าเข้าพรรษานะคะนี่
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนในการลดละเลิกเหล้าในวันเข้าพรรษาเรื่องนี้เราจะได้พูดคุยเพิ่มเติมนะคะกับท่านธีระวัชรปราณีค่ะผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าตอนนี้อยู่ในสายกับเราในพิรับขับข้าวแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สาวนุ้ยกับส้มโอนะครับ
ค่ะ
ค่ะท่านค่ะตอนนี้เรื่องของปัญหาแล้วก็ความสูญเสียจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ
ครับก็ ประเทศไทยเรานี่ก็มีการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบชัดๆ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2544-45 นะครับก็ประมาณ
ค่ะ
20 ปีก่อนนะฮะ ก็ตั้งแต่ที่มีสสสขึ้นมาตอนนั้นเนี่ย เราจะเห็น อุบัติเหตุเอาชัดๆเลยก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่เนี่ย
อืม
เสียชีวิตเป็นพันกว่าราย
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็เมาก็เกินครึ่งอ่ะ 6 70 80% นะฮะ
ค่ะ
เรื่องของ นักดื่มหน้าใหม่เด็กและเยาวชนเรื่องของ ผู้ที่ ติดสุรานะครับซึ่งการสำรวจล่าสุดเนี่ยนะครับคนติดสุรา
ค่ะ
มีภาวะติดสุราหมายความว่าขาดสุราไม่ได้ขาดแอลกอฮอล์ไม่ได้นี่นะครับประมาณ 900,000 คน
ค่ะ อืม โอ้
อืม
นะครับ ในก่อนหน้านั้นมีมากกว่านี้นะครับแต่ตัวเลขมันไม่ชัดเจนนี่เพิ่งมาสำรวจกัน
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มที่เรียกว่า ดื่มแบบมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็1.7 ล้าน 1.8 ล้านคน
โอ้
คือ 2กลุ่มเนี่ยประมาณ2,700,000
ค่ะ
กว่าคนอันนี้คือกลุ่มที่มีปัญหาจากการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ 2 ล้านกว่าคนเชียวนะครับทั้งประเทศไทยของเราแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ20
อืม ค่ะ
ปีก่อนเนี่ยมีมากกว่านี้เยอะณเวลานี้คนไทยเราเนี่ยนะดื่มเหล้าเนี่ยลดลงจากเดิมประมาณ30
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ 32% เหลือประมาณ
ค่ะ
28%
ค่ะ
นะครับในการสำรวจล่าสุดในปี 64 ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ
อืม
นะก็ ปีหนึ่งคนไทยเราเสียชีวิตประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้คือสภาพปัญหาที่
ค่ะ
ถามว่าแล้วมันดีขึ้นจากสมัยก่อนไหมเราก็เรียกว่าเราสามารถทำให้มันทรงตัวได้
อืม
นะครับไม่ถ้าไม่มีกระบวนการลดละเลิกมันมีโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาอะไรเงี้ยนะครับเราคงจะเห็นปัญหาบ้านเราเนี่ยมากกว่านี้นะครับอันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าทำให้ทรงตัวแต่ว่าถามว่าจะทำให้มันดีได้กว่านี้ได้ไหมก็เดี๋ยวมาคุยกันครับ
อืม
อืมค่ะทีนี้หลายคนก็สงสัยค่ะท่านคะว่าบทบาทของสำนักงานเครือข่ายองค์กรเหล้าเนี่ยเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างแล้วก็รวมถึงในการทำงานตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยค่ะเราจะทำหน้าที่อย่างไร
อืม
ครับ
บ้างคะ
เราก็เป็นองค์กรภาคประชาสังคมนะครับคือ เป็น องค์กรที่มีภารกิจในการเชื่อมประสาน แล้วก็สร้างการรับรู้และการตื่นตัวที่จะมาร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเราก็จะมีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาก็พูดเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์บ้างอะไรบ้างนะฮะเรื่องสุขศึกษานะมีนิดๆหน่อยๆกระทรวงสาธารณสุขก็คุณหมอบ้างพยาบาลบ้างก็มักจะคิดว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
วันอสม.ก็เป็นวัน เล่นกีฬาเสร็จแล้วก็มาฉลองกันเมากันทะเลาะวิวาทอะไรกันก็คือทุกคนเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาหน้าที่เราก็คือทำให้ ทุกคนเห็นว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องไม่ธรรมดา
อืม
นะครับเราก็เชื่อมโยงเช่นอะไรเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายก นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอต่างๆเนี่ยให้แม้แต่สถานศึกษาเนี่ยให้มาจับมือร่วมกันอย่างเช่นงดเหล้าเข้าพรรษาปีนี้เราก็ทำหน้าที่ในการ
ค่ะ
เชิญชวนนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาพูดเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะฮะทางกระทรวงศึกษาก็ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็ตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยเราก็กระจายกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยกินเหล้ามากเนี่ยภาคเป็นภาคเหนือกับภาคอีสานนะภาคใต้ใช่ไหมครับโซนภาคใต้นี่ก็จะมีการดื่มน้อยหน่อยแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สูบบุหรี่ก็เยอะหน่อยหน้าที่เราก็จะกระจายหน่วยงานแล้วก็สร้างอาสาสมัครนะครับทำหน้าที่เป็นคนที่เชิญชวนหรือทำหน้าที่กระตุ้นเตือนหรือเฝ้าระวังนะครับทำให้เกิ
อืม ค่ะ
ดการรับรู้แล้วก็เข้าใจว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ทำให้สินค้าแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่กับที่กับทางได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่อยากจะดื่มตรงไหนก็ดื่มอยากจะขายตรงไหนอยากจะโฆษณาตรงไหนธุรกิจขนาดใหญ่อยากจะทำอะไรก็ทำได้
อืม
มันมีกฎหมายเราก็ต้องทำหน้าที่นี้ครับนี่คือ
ค่ะ
ค่ะ
บทบาทของพวกเราครับ
ค่ะอย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่าจำนวนหรือว่าสถิติของผู้ที่ยังดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังมีอยู่ในจำนวนมากเราได้มีการสำรวจไหมคะว่าช่วงอายุของนักดื่มส่วนใหญ่เนี่ยเป็นช่วงกลุ่มอายุไหนมากที่สุดคะท่าน
อืม ใช่ค่ะ
ครับช่วงที่ อายุประมาณ25
ค่ะ
อืม
นะครับ24 24ถึง29 นะครับอันนี้ก็จะเป็น
24 ถึง 29
กลุ่มที่วัยทำงานเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมาสูงสุดก็คือประมาณ30ถึง40นะครับนี่คือกลุ่มที่
อืม
วัยทำงานเรียกว่าวัยฉกรรจ์ละนะฮะที่
ค่ะ
มีสัดส่วนการดื่มที่สูงนะครับแล้วก็ พอเริ่มอายุมากขึ้นก็จะน้อยลงนะครับ เราก็ยังพบนะครับว่าที่น่าตกใจก็คือเด็กอายุ12ถึง15เนี่ย
ค่ะ
เคยดื่มแอลกอฮอล์นะหรือว่าดื่ม ในโอกาสต่างๆอยู่เป็นประจำนะครับ
อืม
ประมาณ 40% นะครับคือเด็ก100คนเนี่ยนะครับ ในหนึ่งอำเภอนะที่เราสำรวจเนี่ยนะครับประมาณ 30-40% ที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าก่อนที่น้องๆเขาจะโตไปเป็นอายุ20กว่าหรือ30กว่าเนี่ยเขาเริ่มดื่มมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมาเริ่มดื่มหนักมากขึ้นก็
ค่ะ อืม
ช่วงอายุที่วัยทำงานมากขึ้นอันนี้คือโจทย์ปัญหาของเราครับ
ค่ะ
อืมนอกเหนือจากนี้ค่ะท่านกลุ่มเป้าหมายที่มีแนวโน้มการดื่มเพิ่มขึ้นน่ะค่ะที่เรามองมุมมองของเราที่ได้สำรวจเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนคะ
แนวโน้มตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มผู้หญิงครับ
อืม
ค่ะ อ
เนี่ยสาวนุ้ยกั
อืม
ืม
บส้มโอนี่เป็นผู้หญิงพอนึกภาพไหมครับว่าแนวโน้มเป็นยังไง
<laughs> แล้วสาเหตุของกลุ่มนี้อะค่ะพอท่านขามันจะเกิดมาจากอะไรอะคะ
ครับ คือก็ต้องยอมรับว่าบทบาทของผู้หญิงเริ่มมีทางสังคมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการทำการตลาดจากธุรกิจแอลกอฮอล์ขนาดใหญ่
อ
นะครับโดยเฉพาะบ้านืเราก็จะมีสีเขียวกับสีเหลืองอย่างนี้นะครับ
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำการตลาด กับผู้หญิง
อ
อ
นะค
ืม
า
รับมากขึ้นเราจะเห็นภาพแม้ว่าตอนนี้เราจะห้ามโฆษณาก็จะพยายาม เลี่ยงไปใช้น้ำดื่มบ้างน้ำแร่บ้างโซดา
ค่ะ
ค่ะ
บ้างแต่ก็จะเห็นภาพผู้หญิงเข้ามามี
อืม
ในซีนโฆษณาต่างๆนะครับรวมทั้ง
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของบ้านเราเนาะต่าง
ค่ะ
ของนอกเนี่ยก็ไปเอาลิซ่าใช่ไหมครับมา
ค่ะ อา
ค่ะ
โฆษณาน้องลิซ่าก็เป็นไอดอลของ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้หญิงด้วย
นะครับนี่ก็คือ
อืม
อืม
สิ่งที่ แล้วเขาก็เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสหรือว่ามี สัดส่วนการดื่มน้อยอยู่นะครับปัจจุบันก็ประมาณสัก10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ผู้ชายก็ประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นว่าถ้าเขากระตุ้นหรือว่ามุ่งตรงทำการตลาดให้กับผู้หญิง
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็จะ
ค่ะ
ได้ลูกค้ามากขึ้นอันนี้คือปัจจัยสำคัญและบวกกับอย่างที่ผมว่านะว่าผู้หญิงก็มีบทบาททางสังคมมากขึ้นก็
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าการสังสรรค์การดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาก็ทางสังคมก็มีส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเด็กเยาวชนแต่แน่นอนธุรกิจแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ทำตรงๆใช่ไหมครับก็ไปเป็นส
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปอนเซอร์ให้กับการจัดการแข่งขันกีฬาแต่ว่ากีฬากับเด็กเยาวชนตัวน้อยๆนะครับก็ให้น้ำบ้างให้
อืม
อืม
อะไรให้สร้างความคุ้นเคย
อืม
นะครับว่านี่ไงบริษัทสิงห์บริษัทขออภัยครับพูดไปแล้วนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ก็บริษัท เหล่านี้เนี่ยเขามาทำการตลาด ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเด็กๆเขาก็จะคุ้นเคยและโตไปเขารู้สึกว่าการดื่มเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อา
สองกลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่มผู้หญิงกับกลุ่ม
อืม
เด็กเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นลูกค้ากับทางภาคธุรกิจเนี่ยมากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอย่างที่ท่านบอกทั้งกลุ่มผู้หญิงแล้วก็เด็กแล้วก็รวมถึงเยาวชนรวมถึงอาจจะเป็นกลุ่มนักดื่มหน้าใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นทีนี้เราจะมีการรณรงค์ยังไงคะเพื่อจะไม่ให้มีนักดื่มหน้าใหม่เนี่ยเกิดขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ ใช่
ครับเราก็จะต้องทำสองอย่างควบคู่กันไปนะครับก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของการพูดถึงจิตสำนึกพูดถึงค่านิยมทางสังคมนะครับอย่างช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่พวกเราก็รณรงค์กันงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วก็เราก็ไปเน้นที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณป้าคุณน้าคุณอาที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ปกครองเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกนะครับก็คือเด็กๆของเราเนี่ยเขา น่ารักเนาะเขาได้รับผลกระทบโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนผู้ใหญ่ดื่มแอลกอฮอล์มาทำเสียงเอะอะโวยวายหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆเนี่ยเด็กเขาก็ได้รับการฝังจิตฝังใจของเขานะครับหรือว่า มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะชี้ให้เห็นว่าเด็กๆเนี่ยเขามีความรักแล้วเขาอยากจะให้คุณพ่อหรือผู้ปกครองเนี่ยลดละเลิกปีนี้เราก็ใช้คำว่าซูเปอร์ฮีโร่นี่นะครับเป็นซูเปอร์พ่อแม่แม่พ่อพอแล้วเหล้าเบียร์นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่พวกเรารณรงค์กันอยู่นะครับก็ช่วง
อืม ค่ะ
ค่ะ
เข้าพรรษานี้ก็วันที่เท่าไหร่อะวันที่
14
14 นี้เอง
4
กรกฎาคม
นี่นะครับ
ค่ะ
วันที่14นี้ก็เหลืออีกวันสองวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมกับเราได้แต่ว่า หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำควบคู่กันไปนะครับไปรณรงค์สร้างจิตสำนึกหรือว่าเชิญชวนอย่างเดียวไม่พอก็คือต้องใช้กฎหมายต้องใช้นโยบายความร่วมมือจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดทางเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดนะทางหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนี่เข้ามาช่วยโดยเฉพาะเรื่องพรบควบคุมแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
2551เนี่ยนะครับเรื่องสถานที่ดื่มสถานที่ขายเรื่อง โฆษณาส่งเสริมการขายต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องการปรับสภาพแวดล้อมนะครับก็คือ เหมือนกับพวกเราคุ้นเคยเห็นไปตรงไหนก็จะมีเหลือลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งอะไรเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่าเราลองกินสักหน่อยอะไรเงี้
ค่ะ
อา
ยมีโฆษณาลูกชิ้นปิ้งแบบนั้นแบบนี้มันก็จูงใจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรากฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์ก็เป็นตัวช่วยนะครับทำให้สภาพแวดล้อมก็คือ
อืม
เข้าถึงได้ยากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คืองานประเพณีเทศกาลต่างๆเนาะ
อืม
งานอย่างแถวแถวภาคใต้เนี่ยงานท่องเที่ยวงานเทศกาลอาหารจะเยอะนะครับสมัยก่อนอย่าง
ค่ะ
songkhla เนี่ยงาน เทศกาลอาหารเนี่ยเหล้าเบียร์เต็มไปหมดเลยนะครับเด็กๆเขา
ค่ะ
อืม
ก็มากินข้าวด้วยเขาจะคุ้นเคยนะฮะเราก็เปลี่ยนแปลงให้เป็นงาน ไร้แอลกอฮอล์ขึ้นมานะครับคนขายอาหารก็ขายอาหารได้เยอะนะครับเพราะว่ากินอิ่มแล้วก็ลุกคือเกิดขายเบียร์นี่ขายเหล้าไปด้วยนี่นะครับโอ้กินแล้วยาวอยู่ยาวอยู่นานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขายอาหารได้น้อยนะครับอันนี้
อืม
ใช่
ก็ ครอบครัวก็รู้สึกปลอดภัยก็มามีความสุขร่วมกันในเทศกาลอย่างนี้อันนี้คือเป็นการปรับสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งพวกเราก็ช่วยกันขับเคลื่อนกันมางานประเพณีเทศกาลทางภาคใต้ก็เยอะนะงานลากพระงาน บุญศาสตร์เดือน10เลยทั้งหลายเนี่ยถ้าเป็นงานปลอดแอลกอฮอล์ก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนี่เรียกการเรื่องการปรับสภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราต้องทำควบคู่กันไปนะครับคือปรับพฤติกรรมด้วยแล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะมาเหมือนในถึงของส่วนของการเข้าพรรษาปีนี้เนี่ยค่ะรัฐให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะท่าน
อืม
ครับก็คิดว่าสิ่งที่ อย่างประเทศไทยเราก็ประกาศเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับคือวันเข้าพรรษาในวันที่14ถือว่าเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยนะครับยังไม่มีประเทศไหนที่ทำกันจริงจังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ประกาศเป็นวันงดดื่มสุรา ระดับชาติเลยเนี่ยครับแม้แต่ระดับโลกเนี่ยยัง เขามีวันอื่นๆเยอะแยะนะวันหัวใจวันปอดวัน
อืม
ดวงตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเอ๊ะวันงดดื่มสุราหรือแม้วันงดสูบบุหรี่โลกก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าก้าวหน้าแล้วก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพด้านนี้นะครับอย่างที่ผมพูดนะครับว่าแต่ละปีเนี่ยทั้งโลกเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากแอลกอฮอล์เนี่ย3 ล้านกว่าคนนะครับต่อปีบ้านเราก็ประมาณ
ค่ะ
20,000 กว่าคนเนี่ย แล้วผลกระทบต่อครอบครัวสังคมเนี่ยมันถ้าเอายาเสพติดต่างๆนะครับแอลกอฮอล์เป็นยาเสพติดเนี่ยมาเทียบกัน
ค่ะ
เหล้าเนี่ยมีผลกระทบมากกว่า แม้แต่เฮโรอีนนะครับแม้แต่
อืม
แอมเฟตามีนนะยาบ้านี่นะครับบุหรี่เนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะอะไรเพราะเขาคำนวณแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นอกจากผลกระทบต่อร่างกายแล้วเนี่ยมันยังต่อผลกระทบต่อสังคมด้วยนะเกิดความสูญเสียต่างๆเขาคำนวณเป็นเงินแล้วเนี่ยแล้วก็ความสูญเสียที่มีผล ในระบบสุขภาพระบบเศรษฐกิจเนี่ยแอลกอฮอล์นี่มันสูงมากแต่ที่มันทำได้ยากนะครับเพราะว่ามันมีผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ
อืม
มันระดับโลกเขาก็ยังไม่กล้าทำเลยแต่ประเทศไทยเราเนี่ยนำร่อง นะครับเป็นต้นแบบที่ดีเราก็ เป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่าตอนนี้หลายๆประเทศก็คงมองนะครับแล้วก็ อยากจะให้คนไทยคนประชาชนในประเทศตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีการรณรงค์เรื่องนี้ก็จะมีผลมากเพราะว่าอย่าลืมว่าแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรค
ค่ะ อืม
NCD นะครับความหวานเบามันไขมันอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีผลกระทบ มากทีเดียวนะครับก็ตอนนี้รัฐไทยเองประเทศไทยเองเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ
อืม
ค่ะมาถึงตรงนี้แล้วค่ะท่านขางดเหล้าเข้าพรรษาแน่นอนว่าหลายคนอาจจะถามว่าแล้วได้อะไรและจะได้ถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนในการลดละเลิกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์รวมถึงเมาไม่ขับในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ งดเหล้าเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ยนะครับมีแต่ได้ไม่มีเสียเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้แรกก็คือ ได้เงินเก็บนะครับได้เงินไม่เก็บก็ได้เอาไปซื้ออย่างอื่นได้มีประโยชน์ด้วยนะครับอย่าลืมว่า
อืม ค่ะ
ซื้อเหล้า ขวดหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
100 กว่าบาทอะเนาะเบียร์ขวดหนึ่งมันไม่พอนะครับต้องหลายขวดก็100
ค่ะ
กว่าบาทเหมือนกันนะครับก็กินคนเดียวบ้างกินกับเพื่อน2
ใช่ ค่ะ
คน 3 คนบ้างแต่น้ำปลาขวดหนึ่งเนี่ยไม่ถึง100เนาะกินได้ทั้งบ้านนะกินได้ทั้งเดือน
ใช่หลายเดือนด้วย
นะครับแล้วอันนี้ก็ มีแต่ได้เลยครับไม่มีเสียเลยนะครับอันที่สองเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพนี่ก็ชัดเจนเนาะตับของเรานี่เป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในร่างกายอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ
ค่ะ
มันพิเศษตรงที่ว่ามันฟื้นฟูตัวเองได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครดื่มอยู่นะครับไม่ว่าจะดื่มเสี่ยง ดื่มประจำดื่ม นานๆครั้งนะฮะหรือว่าดื่มทีไรก็เมาทุกทีเนี่ยถ้าใช้โอกาสเข้าพรรษาเนี่ยฟื้นฟูดูแลสุขภาพโดยเฉพาะตับเนี่ย
ค่ะ
มันจะกลับมาดีนะครับแล้วก็ถ้ามันดีแล้วเนี่ยก็อย่าไปทำลายมันอีกนะฮะก็ลดไปต่อนะครับนอกจาก
ค่ะ
ค่ะ
ตับแล้วยังมีสมองด้วยยังมีหัวใจด้วยนะครับก็ เรียกว่าดูแลรักษามันหน่อยนะก็เราจะเรียกอีกอันหนึ่งก็เรียกเป็นเทศกาลพักตับด้วยนะครับเพราะนั้นก็นี่ก็สุขภาพแล้วนะครับอีกอันที่ได้ก็คือได้ครอบครัวได้ความสุขได้ลูกได้หลานที่ได้กิจกรรมทำกิจกรรมในครอบครัวผมว่านี่เป็นความพิเศษที่สุดเลยนะครับผมเคยเจอแม่บ้านหลายๆคนเขาบอกว่าเนี่ยแค่3
ค่ะ
เดือนเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะครับได้สามีใหม่
อืม
นะครับชีวิตใหม่ นะฮะสามีใหม่ก็คือสามีคนเดิมนั่นแหละนะฮะแต่ว่าไม่ดื่มแค่นั้นเองเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ ประเทศชาติก็ได้นะครับลดปัญหาสถิติการดื่มแล้วขับในช่วงเข้าพรรษาก็จะลดลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือหมอพยาบาลต่างๆก็จะมี เวลามากขึ้นนะครับว่าไม่ต้องมาอยู่ห้อง ER ที่ต้องคอย
ค่ะ
ดูแลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
พูดมาทั้งหมดนี้นะครับถ้าจะเสียก็เสียอย่างเดียวนะครับก็คือเสียเพื่อนที่เคย
ค่ะ
นี่
ดื่มด้วยกันนะ
เออ
ซึ่งก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรเราก็ชวนเพื่อนเลิกด้วยนะครับอันนี้
ค่ะ
อืม
ก็เชิญชวนนะครับแล้วก็มีใครอยากจะเลิกแล้วบางทีมันสารเสพติดมันเลิกยากอาจจะปรึกษาได้นะครับหมายเลข1413นะครับก็โทรเข้ามาหรือว่าจะเปิดเข้าไปในเว็บใน เฟซบุ๊กก็ได้นะครับ1413ก็ค้นหาได้ก็มีคำปรึกษาอยู่นะครับช่วงเข้าพรรษานี้ก็เปิด ให้คำปรึกษายาวตลอดไม่มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าถ้าโทรมาก็จะเสียเงินนิดนึงนะครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ ช่วงนี้ถ้าใครดื่มประจำดื่มต่อเนื่องกันมาถ้าอยากจะตั้งใจเข้าพรรษานี้ก็ค่อยๆลดนะฮะอย่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่ง ถ้าใจคิดว่าอยากจะหักดิบ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง ประเมินตัวเองให้ดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ช่วง 2-3 วันแรกนะครับ
อืม
ค่ะ
หรือว่าแม้แต่7 ชั่วโมงแรกนะฮะ10 ชั่วโมงแรกถ้าเคยดื่มประจำเนี่ยจะรู้สึกเรียกว่าลงแดงหงุดหงิดนะครับ รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี
ค่ะ
นะครับเหงื่อออกบ้างมือสั่นบ้างเนี่ยก็ขอให้รู้ว่าถ้าเราผ่านมันได้นะครับก็กินน้ำส้มกินน้ำอะไรเพื่อช่วย
ค่ะ
อืม
ร่างกายนะครับแล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ย3
อืม
วัน 5 วันนะครับร่างกายก็จะปรับตัวนะครับก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับทุกๆคนใช้โอกาสช่วงเข้าพรรษานี้3
ค่ะ
เดือนไม่ถึง3 เดือนก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
เอาวันพระก็ได้วัน สุดวันเกิดอะไรวันพุธก็ได้วันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยนะครับหรือจะ10
ค่ะ
วัน 5 วันลองก่อนก็ได้หรือถ้าใครตั้งใจ3 เดือนแล้วแต่ปรากฏพลาดนะครับเพื่อนชวนทนไม่ได้กลับไปดื่มก็ไม่เป็นไรครับกลับมาตั้งใจงดต่อได้ไปอีกนะครับผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นเสียวันนี้นะครับเราก็ค่อยๆทำไปเนี่ยเรายังมีพรรษาหน้าอีกเรายังมีอีก9 เดือนนะฮะที่จะลดละเลิกก็เชิญชวนทุกคนนะครับให้กำลังใจทุกคนครับ
อืม ค่ะอืม
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของการงดเหล้าในวันเข้าพรรษานี้ด้วยขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณคะ
สวัส่ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ